นี่เราอยู่ที่ไหนมาม้า
ฟูจิ
เราอยู่ที่
ฟูจิค่ะ รอบนี้เราจะ ขับรถเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการขับรถที่ญี่ปุ่นกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยดูวิว อู้เย็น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 
ไม่อยากโชว์เอาจริงเนื้อจากญี่ปุ่นใครดูตอนดึกๆอยู่ก็
ระวังหิวนะ
สู้ๆนะครับ เนื้อนุ่มมาก
ดู
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สุวรรณภูมินะครับ
หนูจำได้ว่า
เพื่อขึ้นเครื่องไปยัง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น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 
ตอนนี้
ญี่ปุ่นอย่างนี้
ย่านะครับ กำลังไปส่งกับ พ่อจ๋าเตรียมตัวไปส่งแล้ว
เดี๋ยวรอถุงเท้าแบบแป๊บนึง
หนูอยากให้ยกนั่งเครื่องบินด้วย
ต้องรอรอบหน้าครับ เราจะไปแล้ว เราจะตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เรากำลังจะเดินทางไปสู่ โตเกียว
มีของญี่ปุ่นแต่ก่อนที่เราจะไปโตเกียวเขาเราต้องไปนิกาตะก่อน
นาริตะ
เราไปเมืองอะไรอ่ะ
ไปนาริตะครับตรงที่สนามบินนาริตะ
โนบิตะ
นาริตะ โนบิตะ พร้อมนะครับ
พร้อมครับแป๊บนึงโนบิตะขอหยิบของพิเศษก่อน
ตอนนี้เรากำลังขึ้น
แบบร้าน
ของสายการบินอะไรครับ
ไม่รู้ครับเอเชียครับ
ดูเลย
ไทย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าการบินไทย
แต่ผมการบินญี่ปุ่น
ใช่
ฉันทุจริต
นี่เรา
ฉันทุจริต
เช็คอินอยู่นะครับ
ฉันทุจริต
ชั้น ธุรกิจจ้ะ
ทุจริต
ครับ ไปลุย
หนูไม่เคยนำทีมครับแต่หนูนำใจเธอได้
ทีมไม่นำนำแต่ใจสวัสดีครับ หมามานำทีมตอนนี้เราต้องไปที่เกต C1 นี่พี่เปอร์เป็นคนนำทางนะครับ
นะครับ
สำหรับพวกเราเปอร์เป้ปันปองนะครับตอนนี้เราจะไป มุ่งหน้าไปสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ดีอะไรอะคะ
คนที่เหนื่อยที่สุดของทริปนี้คือคนนี้นะครับเตรียมของลูก4 คน
ไม่อยากจะคิดเลยตอนถึงอยู่ที่นู่นอะ <laughs> รอบนี้เราจะ ขับรถเองนะคะ
ขับรถไปเองใช่ไหม
ให้ป๋าขับรถ
เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการขับรถที่ญี่ปุ่นกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มาม่าหนูมีอะไรจะบอกอะ ที่โรงเรียนนะมีเพื่อนบอกว่าจะมี เพื่อนเกิดทั้งห้องจะไป ญี่ปุ่น
เอ้ย
<laughs> แต่ว่า
ก็ไปตามรีวิวคูเป้ใช่ไหม
แต่เมืองไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อคนละเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ป๋ากับมาม่า แกนนำ
君の
君の虜になってしまえばきっと。
สองคนกับลูกอีกสี่
เราจะไม่ปวดหัวกับลูกนะคะ
เราพอ
เราจะให้ลูก
ปวดหัวปวดหัวแน่นอนไม่มีเลยไม่ปวดหัวอยู่นี่ ไม่มีไม่ปวดหัวปวดหัวแน่นอนคนสี่คน ครับผม <laughs> สี่ครับ ขอบคุณครับ ไปลุยเดี๋ยวเราจะไป
อย่าหามีถึง4นะคะ
เมื่อกี้ถ้าเขารู้เขาก็เป็นแฟนคลับไปแล้ว เราไม่รู้จะเป็นยังไงกับไอ้สี่แสบ รู้ไหมเนี่ยเราอยู่สายการบินอะไร
เอเชีย
การบินไทยครับ
การบินไทยอ่ะ
ก็จะเป็นสองคนที่นั่งแล้วครับ
เอาแบตหมด มันแบตหมดมาม่า เอา
พร้อมไหมครับ
ปาระวังหลบ
พร้อมค่ะ
มาพร้อมไหมครับเนี่ย ในพร้อมอยู่แล้ว
โอ้โอ้
ตาจะหลับแล้วขึ้นรถจะหลับ
โอ้โอ้
ครับลูก
โอ้มีหูฟังด้วยครับดู หูฟัง ว้าว
ตอนนี้เราถึงญี่ปุ่นแล้วมา12วันกระเป๋า9ใบเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการขับรถที่ญี่ปุ่นกันนะครับ12วัน ลุย
ประเทศไทยว่าเป็น ไทยเป็นประชาละ กองไทยไทยทุกตัว อยู่ตำลองทองว่าไม่ได้ทั้งเมือง ด้วยด้วยมา รักสมา ธิ
ตอนนี้เรากำลังรอรถตู้ใช่ไหม
ไม่
รถที่เราจะขับเอง
เราไม่ได้ขับเองนะ
ป๋าขับนี่ไง
ฮะจริงเหรอ
จริงๆเดี๋ยวป๋า
จริงนะ
จริง
จริง จริง
มาอยู่นี่เลยไหมล่ะจะได้ไม่เป็นภูมิแพ้
ทริปนี้แม่ลูกเขาคุยกันแล้ว
แม่ เอามือมาจับ
จะได้ไม่ต้องคัน เดี๋ยวโทรบอกย่าเลย <laughs>
เมื่อกี้หนูเป็นน้ำแข็ง
อ๋อ เป็นน้ำแข็งเป็นฟอร์ซ่านี่เองไม่ใช่ฟอร์ซ่า ฟอร์เซน
ฟอซี่
มอไซค์
นี่เราได้รถแล้วรถของเรา นี่มามาแล้วก็เด็กๆนั่งเนี่ย
นี่ อันเนี้ยกรอกยังไงอ่ะ กรอกเบอร์โทรยังไง
หนูเจ็บแบบนี้ตลอดเพราะว่าหนูหนาว
นี่เราอยู่ที่ไหนมามา
อุจิ
เราอยู่ที่
ฟูจิค่ะ
หนาวไหมอ่ะ แล้วจะมากินไอติมด้วยนะ
หนูไม่ต้องปากใช่ ไอติมแก้ดับหนาว
เอาไปแก้หนาว
อันนี้นี่อ่ะกินไปไหนขอชิมหน่อย
อ๋อ
ลองชิมก่อนลองชิมก่อนเอาบลูเบอร์รี่ไหม
อร่อย
อืม
ลองชิมก่อน
หิมะ
ลองชิมก่อน
ไหนบอกว่าไม่มีรถหิมะไง
มาว่ากินแค่ กินสองคนอันหนึ่งอ่ะดีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่รสหิมะนี่รสวานิลา
มันจะเย็นเกินไปเดี๋ยวไม่สบาย
หิมะ เนี่ยหนาวเย็นเลยพอกินแล้วหนาวเลย
หนาวสิ
ไม่เห็นหนาวเลย
แล้วหนูไปสั่งว่าอะไรคะ
เออ วานิลาไอครีม one and strawberry ice cream one
ไอครีมไว้ เลิศ
ก็พี่เขาก็ปกติมันพูดแบบเนี้ย
เหรอ
ไอศกรีมมั้ง ต้องขอทำไป
ยังไม่เล่นหรอกวันเนี้ย
วันนี้จะมีติดลบ3
หนาวไหมอะม้า
องศา
ไหนคุณเป้ขอลองชิมหน่อย
ไหนบอกว่าไม่กินไง
อ่า
ก็ขออันนี้ป่าบอกว่าขอลองชิมไม่ได้ขอกิน
กินด้วยกินชิม
อะไรอะไรมา
อืม
ไม่ น้องกินคำใหญ่เกินอ่ะ
อืม เดี๋ยวภาพซื้อใหม่
ป๋ากินเยอะกว่าอีก
อืม อร่อยอะเนี่ย เอาบลูเบอร์รี่ไหมอ่ะเอาป่ะเอาไปซื้อ
พี่นะ ให้มันไปซื้อยังไง
ทำไมมือหมาไว้เย็นอะไร
เนี่ยวันเกิดป๋าอะมาม่าขอไปเที่ยวกับป๋าสองคนได้ไหม
เลยก็ไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะหนูเปิดเทอมไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูขับรถไป
เฮ้ยถูกไทยถูกด้วยสิงหาคม อุ้ยเก่งเกิน
อุ้ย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 
ระวังระวัง
อุ้ย
นี่คุยกับใครอยู่ครับเนี่ยเราอ่ะ
พ่อจ๋า
เฮ้ย
เล่นแก้หนาว
ชิปิชิปิชาปะชาปะลูบิลูบิลาบาลาบามาคิโกมิลูบิลูบิมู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 
ดบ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 
ก็ดูน่าจะดูในชินจังเนาะ
มงคลเปิดประตูให้เป็นแห่งมงคลเปิดประตูให้เป็นมันก๊อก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 
ตาอยู่นี่เลย
เย้ภูเขาฟูจิรอดหมดนะ
ทำอะไรกันคะ
เฮ้ย
กินย่างครับ
กินหญ้าค่ะ กินหญ้าเหรอ
ตอนนี้เรามาพักกันที่ไหนคะเนี่ย
โรงแรมสเปซ
โอเค โอ้ยดูวิว อู้เย็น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  อ่า
แต่ว่าหนาวมากเลยนะ ใช่ไหมหมามา
เด็กๆยิ้มหวานหน่อย
ป้าสวัสดีครับพี่เนกิสวัสดีครับวันนี้ผมชื่อเปาครับ
อืม
แล้วพี่คนนี้พี่เปอร์พี่เป้พี่ปันแล้วก็ป๋ามาม่า
อืม อืม
เรามากัน6 คนนะคะ
โอ้โห มากัน6 คนใช่ไหมครับ
เก่งเกิน
เรามาทำอะไรบ้างครับวันนี้
มากินข้าวอยู่ครับ
ที่ไหนครับ
ที่โรงแรม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนโรงแรม
ญี่ปุ่น
เราอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ญี่ปุ่นอาริกาโตเซบัส
โรงแรม โรงแรมที่ไหนครับที่ฟูจิใช่ไหมครับ
ฟูจิ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟูจินะครับแล้วก็กินเนื้อย่างอยู่
หรือยังที่ร้อน
สุดยอดมาก
จำยี่ห้อได้ไหมเนี่ยเราไปซื้อใหม่ ไปกินอีกเหรอ
ปีค่ะ ยี่ห้อปีค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาการกินเนื้อย่างที่
เจ๊นี่เหรอมา ดูสภาพอากาศต่ำสุดคือติดลบ4 องศา
โอ้โห
อืม
ตอนนี้อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณ8นะครับใช่ไหม
แต่อง
8 องศาไม่อยากโชว์เอาจริงเนื้อจากญี่ปุ่น
โอ้
มันก็จะฟินๆหน่อย
ตอนนี้ พี่เนกิตอนนี้
อืม
ห้ามออกไปไหนนะเพราะว่าตอนนี้มันหนาว
โอ้ย เราจะมี
วาซาบิของป๋า
วาซาบิดองวาซาบิดอง
โอ้ยเมื่อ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 ย
ใครดูตอนดึกๆอยู่ก็
ระวังหิวนะครับ
สู้ๆนะครับ อือหือ
เก็บป่ายาก
เนื้อนุ่มมากอือหือ
เอ๊ดู
นี่ ลายเนื้อเห็นไหมประมาณ300
300 เยน
บาทครับซื้อมานั่งกินกันกับลูกๆ